รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, oh, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car. รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้ม
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงนะครับผมแล้ววันนี้ผมมีรถอะไรมาอยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมครับผมเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนไปไม่ได้กับ Mercedes-Benz S-Class ในรหัส ดับเบิลยู สอง สอง หนึ่ง นะครับโฉมนายกลุงตู่โฉมประธานาธิบดีโฉมนายกรัฐมนตรีโฉมผู้นำโฉมโอ้โหเรียกว่าซีดานที่ดีที่สุดของโลกก็ว่าได้นะครับผมกลับมาในสีแดงเดิมโรงงานของเขานะครับผมกับรหัสเครื่องยนต์ เอส สาม ห้า ศูนย์ นะครับผมเป็นตัวเครื่องยนต์ใหญ่ๆนะครับในรหัสเครื่องยนต์ เอ็ม สอง เจ็ด สอง กับแรงม้า สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้าตามรหัสเครื่องยนต์พาเดินชมรอบคันว่าสีแดงเขาเงาเต็มจริงๆเหมือนรถป้ายแดงจริงๆนะครับผม สิ่งที่พิเศษของคันนี้เดี๋ยวผมพาขึ้นไปนั่งชมในรถแล้วก็บรรยายไปในตัวเลยนะครับผมหนึ่งเลยนะครับผมก่อนที่จะไปนั่งสตาร์ทรถกันดูสีเบาะก่อนครับผม นะฮะเป็นตัวสีพิเศษนะนอกจากว่ารถสีแดงพิเศษแล้วเบาะภายในก็เป็นสีพิเศษสีวอลนัทนะครับผมสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับผม นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนเบาะถอยหลังสักนิดนึงนะครับผม ความพิเศษของคันนี้เนี่ยมีหลายอย่างมากเดี๋ยวเรามานั่งพูดกันบรรยายกันไปดูความสวยของรถคันนี้ไปด้วยไปเลยทีเดียวนะครับผมก็เป็นรถที่ Smart Car รู้สึกเป็นเกียรติประวัติแล้วก็ ภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ได้ มารีวิวนำเสนอให้กับทุกท่านได้ดูกันนะครับผม เนื่องจากเป็นรถที่ ผมว่าน่าจะหนึ่งเดียวในท้องตลาดหนึ่งเดียวในไทยสำหรับโฉมนี้สำหรับสีนี้แล้วก็สำหรับเลขกิโลนี้นั่นก็คือ สองหมื่น หนึ่งพัน กิโลนะครับผม เป็นรถที่ เปรียบเสมือนป้ายแดงก็ว่าได้นะครับผมก็ตัวรถเนี่ยเป็นปี สองพันแปด เป็นกับรหัสเครื่องยนต์ เอ็ม สองเจ็ดสอง เอส สามห้าศูนย์ สามพันห้าร้อย ซีซี สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า อัตรา เร่งของเขาก็ศูนย์ถึงร้อยก็ประมาณ ห้า วิกว่าๆเพราะแรงม้าเขาเยอะจริงๆ คันนี้ต้องบอกว่าภายในนี่สีพิเศษเลยนะครับผมสีน้ำตาลอ่อนๆ เหมือนสีวอลนัทอะไรเงี้ยมีมากับซันรูฟนะครับผมมีม่านข้างบ้านหลังอะไรตามสไตล์ S-Class สิ่งหนึ่งที่ ผมบอกว่าเป็นเป็นหนึ่งเดียวในไทยจริงๆก็คือกิโลของเขานะครับผมคุณลองไปหาดูรถปี สองพันแปด วิ่ง สองหมื่น กิโลกับ S-Class โฉมนี้ผมว่าคันนี้เท่านั้น และนอกจากนั้นคุณยังได้สีแดงสดนะครับผมก็ น่าจะทราบกันดีผมไม่ต้องพูดเยอะแล้วกันว่าสีแดงเนี่ย มันหา ไม่ได้แล้วนะครับผมน่าจะเข้าใจกันดีว่าเป็นรถที่พิเศษจริงๆเชื่อว่าใครที่เป็นนักสะสมใครที่เป็นนักอนุรักษ์นิยมใครที่ชอบรุ่นนี้เป็นทุนแล้วอยากได้รถดีมีประวัติคันนี้จะเป็น เกียรติประวัติให้กับโรงจอดรถของคุณอย่างแน่นอนเพื่อนมาบ้านนะครับผมเห็นรถคันนี้จอดอยู่ในบ้านผมว่าต้องตกใจว่าไปหาซื้อมาได้ยังไงและที่สำคัญไมล์มันน้อยจริงๆครับผมแค่ผมมารีวิวผมยังตื่นเต้นกับความใหม่ของเขากับสีของเขากับประวัติของเขานะครับผมเชื่อว่าไม่ต้องพูดเยอะทุกคนก็คงจะทราบกันดีว่าสีแดงเนี่ยแหมมันต้องประวัติมันต้องชัดเจนจริงๆนะครับผมแผงประตูทุกอย่างยังใหม่นะครับผมระบบไฟฟ้ายังใช้งานได้ครบดูซอกมุมประตูครับสีแดงสดอย่างกับแหม ตกใจครับผม นะรู้สึกตื่นเต้นไปในตัวนะครับผมก็ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบครันจอทุกอย่างรถ สองหมื่น โลก็ไม่ต้องพูดถึงถึงเครื่องยนต์ว่าจะสดแค่ไหนนะครับผมเปรียบเสมือนรถป้ายแดงก็ว่าได้น้องๆป้ายแดงนะครับผมคันนี้เนี่ยอาจจะ ให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับผมสำหรับสีแดงของเขานะเรียกได้ว่ามีคนดูแลอย่างดีพูดง่ายๆอะไรเสียเปลี่ยนใหม่หมดนะครับผมก็ ตอนหลังก็กว้างๆตามสไตล์ S-Class นะฮะมีแอร์หลังแล้วด้วย เอส สามห้าศูนย์ ก็จะมีแอร์หลังที่เป็นจอแยก ปรับของตัวเองแล้วนะครับผมนะมีม่านข้างไฟฟ้าตามสไตล์ S-Class นะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมเชื่อว่า นักสะสมที่ตามหารถที่ไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครซื้อไปจอดในโรงจอดรถของคุณเนี่ยประดับบารมีขับไปไหนก็แหมไม่มีใครกล้ายุ่งครับพูดง่ายๆนะฮะโดยเฉพาะสีสันความใหม่ของเขาเนี่ยผมว่า เป็นอีกหนึ่งคันที่นักสะสมไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเนื่องจากมันคือเหมือนรถป้ายแดงที่มีราคา แปดเก้า ล้าน สามห้าศูนย์ นี้ต้องมี แปด ล้านบวกๆนะครับผม ตัวสามร้อยก็จะเริ่มต้นที่เจ็ดล้านสามร้อยห้าสิบก็ขยับเครื่องใหญ่ขึ้นมาก็ประมาณเก้าล้านบวกๆนะครับผมห้าร้อยก็สิบกว่าล้านคันนี้นะครับผมตอนนี้ราคาหายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วเช่นเคยแต่สภาพผมว่าหายไปแค่เปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกๆสำหรับรถคันนี้วิ่ง สองหมื่น กิโลแท้สีแดงโรงงานออกเมื่อปี สองพันแปด วันที่ สิบเก้า มีนา มีประวัติชัดเจนนะครับผมก็ใครที่หาอยู่อยากซื้อสะสมซื้อจอดซื้อขับได้หมดเลยคันนี้เปรียบเสมือน แหมมันดูไฮโซผู้ดีพูดง่ายๆนะระบบช่วยจอด park sensor อะไรยังใช้ได้หมดแอร์ยังเย็นเจี๊ยบเพราะรถเขาวิ่งมาแค่ สองหมื่น กิโลแท้ๆย้ำว่าแท้จริงๆนะครับผมผมคงจะทราบกันดีว่ารถสีแดงเนี่ยคงไม่ได้ใช้กันเยอะอยู่แล้วนะขับไปบนท้องถนนเนี่ยไม่ค่อยมีใครเห็นกันสำหรับตัว Benz เอส ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง สีแดงนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเห็นสีอื่นนะฮะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเดียวในตลาดจริงๆแล้ววันนี้ภูมิใจจริงๆที่ทางเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงได้รับเกียรติมา รีวิวคันนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ตัวผมเองก็อยากจะซื้อเก็บเอาไว้ในโรงจอดรถนะครับผมเชื่อว่าจะเป็นเกียรติประวัติให้กับ ผู้ซื้อนักสะสมนะครับผม ซอกมุมทุกอย่างเดิมนะไม่ต้องกลัวนะคันนี้ประวัติชัดเจนนะครับผมก็ ใครที่สนใจก็ลองทักเข้ามามาลองขับขี่ดูได้กับรถคันคันนี้นะครับผมมีกล้องถอยเรียบร้อยนะเป็นตัวสามห้าศูนย์จะมีตัวกล้องถอยช่วยจอดมากับตัวรถเลยไม่ต้องมาติดแยกนะครับผมมีโหมด Night Mode View ตรงนี้ช่วยเวลากลางคืนนะครับผมเรากด Night Mode View ปั๊บมันจะขึ้นเป็นภาพกล้องหน้าให้เราเลยนะครับผมเข้าเกียร์ถอยหลังปั๊บเนี่ยก็จะเป็น กล้องให้เราเลย นะครับผม พูดง่ายๆว่า สมบูรณ์จัดจริงๆแอร์เย็นเจี๊ยบ เครื่องเกียร์นี่ มันไม่รู้จะบรรยายง่ายหรือบรรยายยากเพราะมันคือรถใหม่ สองหมื่น กิโลนะครับผมก็นึกสภาพดูว่าคุณซื้อรถขับมาแค่ สองหมื่น กิโลเนี่ยความใหม่ของเขาเนี่ยน้องๆป้ายแดงเหมือนเปรียบเสมือนรถทดลองขับ test drive รถดีมอนอะไรประมาณพวกนี้นะครับผมซึ่งคันนี้เนี่ย ถ้าเกิดเป็นปีของเขาเนี่ยโอ้โหมันคือรถหลักล้านนะครับผมนะครับผมไม่ใช่รถหลักแสนอะแต่ว่าผมมาเปิดในราคาไม่ถึงล้านกับประวัติที่จะได้ไป กับ สีเครื่องยนต์เลขกิโลความใหม่ ผมว่ามันคุ้มค่ามากถ้าเกิด เรียกง่ายๆว่า มีเงินหาซื้อไม่ได้ นะครับผมรถแนวนี้เขาเรียกว่า มีเงินก็หาซื้อไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ มีรถแล้ว ใครที่พร้อม รีบจองรีบตัดสินใจนะครับผมผมเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่จะจอดในโรงรถของคุณและจะทำให้โรงรถของคุณดูมีราคามีราศีมีเกียรติประวัติขึ้นมาอีกมากมายกับ ดับเบิลยู สอง สอง หนึ่ง เอส สาม ห้า ศูนย์ นะครับผมก็ แหมรู้สึกประทับใจเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่แค่ได้นั่งแค่ได้รีวิวผมก็รู้สึกตื่นเต้นประทับใจแล้วเพราะฉะนั้นใครที่ได้ครอบครองเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วความภูมิใจความแหมเป็นเกียรติ มันต่างกันเยอะนะครับผมนะฮะขับไปไหนจอดในโรงรถเพื่อนมาหาขับไปเจอเพื่อนผมว่าแหมพลาดไม่ได้จริงๆกับคันคันนี้ ดับเบิลยู สอง สอง หนึ่ง สีแดงสด เดิมโรงงานประวัติสวยใสชัดเจนนะครับผมวิ่งน้อยๆกับ สองหมื่น กิโลว่าแล้วเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องว่ารถ สองหมื่น กิโลเนี่ยมันจะสวยเหมือนป้ายแดงแค่ไหนไปชมกันครับ ครับผมได้เวลามารับชมความสวยงามของ ดับเบิลยู สอง สอง หนึ่ง เอส สาม ห้า ศูนย์ นะครับผมกับเครื่องยนต์ วี หก สามพันห้าร้อย ซีซี ในรหัส เอ็ม สอง เจ็ด สอง สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า ศูนย์ถึงร้อย นี่ผมว่ามี ห้า วิหน่อยๆนะครับผมต้องบอกว่ามันเปรียบเสมือนรถป้ายแดงเพิ่งออกจากโชว์รูมมานะครับผมกับเครื่องยนต์ที่วิ่งเพียง สองหมื่น กิโลนี่ผมว่าหนึ่งเดียวในประเทศไทยสำหรับโฉมนี้และก็สีนี้ที่หายากจริงๆนะฮะก็อยากให้ดูใครที่หาสะสมอยู่นักสะสมอยู่เนี่ยไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงด้วยความหายากของสีความสดใหม่ของเครื่องยนต์ประวัติทุกอย่างมันชัดเจนจริงๆผมว่าจอดไว้ในโรงรถท่านเป็นเกียรติประวัติได้เลยนะครับผมมันจะเพราะมันจะเป็นหนึ่งเดียวในไทยจริงๆสำหรับโฉมนี้ ดับเบิลยู สอง สอง หนึ่ง เอส สาม ห้า ศูนย์ เครื่องยนต์ใหญ่ๆกำลังดีนะครับผมกับ สามพันห้าร้อย ซีซี สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้าว่าแล้วนะครับผม รถใหม่เนี่ยแหมไม่ต้องพูดเยอะครับผมไปลองนั่งลองวิ่งกดทีหลังหงายแน่นอนไปชมกันครับ ครับผมได้เวลามาทำการทดลองนั่งในระดับผู้บริหารนะครับผมกับมือขับประจำช่องของเราคุณสเตปปี้นะครับผมก็ต้องบอกว่ารถ สองหมื่น กิโลเนี่ยต้องถามคนขับว่ามันมีความรู้สึกยังไงครับเปรียบเสมือนรถใหม่ไหมครับผม นะฮะ
ไม่แตกต่างแล้วครับ
ไม่แตกต่างเลยนะ
แน่นนิ่มนุ่มครบ
โอ้โหนะครับผมแหมนั่นนิ่มนุ่มนะครับผมไม่รู้ว่าพูดถึงสาวหรือเปล่านะครับผมแต่คือรถคันนี้จริงๆนะครับรถ สองหมื่น กิโลเนี่ยไม่ต้องไปสืบแล้วครับผมไม่ต้องไปคิดมากฮะเปรียบเสมือนรถเพิ่งออกมาจากโชว์รูมรถ test drive นะฮะเหยียบกดเป็นมาหลังหงายกับ สามห้าศูนย์ ด้วย สามพันห้าร้อย ซีซี สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้าต้องบอกว่าแหมแรงสะใจจริงๆเพราะฉะนั้นใครที่หาอยู่อยากได้รถดีมีประวัติจอดไว้ในโรงรถเพื่อเสริมบารมีของท่านกับสีแดงที่น้อยคันในท้องตลาดคันเดียวในท้องตลาดดีกว่าว่าง่ายนะครับผมแล้วคุณจะเข้าใจว่าเงินเนี่ย มันไม่ได้ซื้อได้ทุกอย่าง ต่อให้มีเงินแล้วอยากได้บางทีก็ไม่ได้ของ แต่คันนี้ต้องบอกว่าสวยงามสดใสจริงๆ และพร้อมที่จะให้คุณเป็นเจ้าของแล้วกับ ดับเบิลยู สอง สอง หนึ่ง s สาม ห้า ศูนย์ รถสีแดงวิ่ง สองหมื่น โล สนใจก็ทักเข้ามากับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงใช่ไหมครับ เจอกันนะครับ
รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, oh, leave the door, leave the door. Summer car, summer car. รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, oh, leave the door, leave the door. Summer car, leave the door. Summer car, leave the door. Summer car.